จังหวัดจันทบุรีครับต้อนรับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาและคณะที่จะมาเยือนจังหวัดจันทบุรีเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชารองรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนครับ นายวิชิตชาติไพศิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีกล่าวว่าในวันนี้วันอาทิตย์ที่ 22 กรกฎาคม 2555 นายซอเคงรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาพร้อมด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกัมพูชาพร้อมคณะผู้ติดตามเดินทางมาเยือนจังหวัดจันทบุรีเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชา รองรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแลกเปลี่ยนข้อมูลความคิดเห็นด้านความมั่นคงชายแดนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดการป้องกันแก้ไขปัญหาโรคมือเท้าปากเอนเทอโรไวรัส 71 พร้อมทั้งชมจุดก่อสร้างศูนย์บริหารราชการแบบเบ็ดเสร็จ One Stop Service ด่านถาวรบ้านผักกาดตำบลคลองใหญ่อำเภอโป่งน้ำร้อน โดยคณะของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาจะเดินทางมาถึงจุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาดตำบลคลองใหญ่อำเภอโป่งน้ำร้อนเวลา 7 นาฬิกาซึ่งพลเอกวัฒนาสรรพานิชผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงมหาดไทยดร.ประวัติอุตโมทนำคณะผู้ว่าราชการจังหวัดที่มีพื้นที่ชายแดนติดกับประเทศกัมพูชา 7 จังหวัดประกอบด้วยอุบลราชธานี สุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ สระแก้ว จันทบุรี และตราดให้การต้อนรับและเยี่ยมชมโครงการพัฒนาศูนย์การค้าและท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาด่านถาวรบ้านผักกาดตำบลคลองใหญ่อำเภอโป่งน้ำร้อน หลังจากนั้นประชุมแลกเปลี่ยนข้อมูลความคิดเห็นเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยวในภูมิภาคเรื่องความมั่นคงชายแดนความร่วมมือในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดรวมทั้งแนวทางป้องกันและแก้ไขโรคมือเท้าปากเอนเทโรไวรัส 71 ทำการแข่งขันกอล์ฟเชื่อมสัมพันธไมตรีที่สนามกอล์ฟสอยดาวไฮแลนด์อำเภอโป่งน้ำร้อนเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างผู้นำทั้งสองประเทศโดยเฉพาะหน่วยงานที่อยู่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น